สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอรถราคาถูกๆนะครับ เป็นรถ พ่วงนะครับ แต่ว่าไม่ดั้มนะครับ เป็นเปลี่ยนหัว สอง สองสองเจ็ด นะครับ วางเครื่อง สาม เอ็ม สองร้อย สองร้อยสี่สิบ แรงนะครับ เป็นเกียร์ เอ็ม สาม สโลว์ นะครับ ช่วงล่าง สองร้อย ยี่สิบเจ็ด นะครับ พวงมาลัย power นะครับ ก็เป็นเบรกจิฟฟี่นะครับ แล้วก็เครื่องเย็นภายในสวยนะครับ เล่ม ลงไว้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสน ห้าหมื่น นะครับ ใครสนใจนะครับ ลองติดต่อไปใช้ช่างต้นได้นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อไปได้หาแกนะครับ แต่เสียดายว่าไม่ดั้มนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการรถดีๆสวยๆแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ผมจะช่วยประกาศขายแบบนี้ให้ทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ